ไม่มีประเทศไหนที่ใจดีกับคนลาวเท่าประเทศไทยอีกแล้ว กับทักทายสบายดีสวัสดีค่ะ พี พี เอฟ ซี ทุกๆท่านมื้อนี้เนาะออนก็จะมาเว้าเนาะอ่าประเด็นคือมีหลายคอมเมนต์มาคอมคอมเมนต์ช่องออนเนาะว่าอ่าออนขอบอกเลยนะว่าบ่มีประเทศใดที่ใจดีเท่ากับประเทศไทยอีกแล้ว เพราะว่าเบิ่งแต่คนลาวเพิ่นมาเฮ็ดงานอยู่ในไทยติล่ะ แบบว่ากินดีอยู่ดีให้อิสระเสรี หรือบ่ว่าจะไปไสก็แล้วแต่เว้าภาษากันรู้เรื่อง ใจดีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่บ่องแบ่งปัน แถมเราซื้อหั้นซื้อนี่แบบเวลาซื้อหั้นซื้อนี่ก็มีแต่ทั้งลดทั้งแจกทั้งแถมเนาะ คือแบบเว้ากันรู้เรื่องยิ่งรู้ว่าเป็นคนลาว เขาก็ยิ่งว่าเอออีนางอยู่ไสอยู่จังหวัดใดอยู่แขวงใดก็คือบอกอ๋ออยู่หั้นอยู่นี่บ่อิหยังคือออนบอกเลยเนาะว่าออนอยู่ประเทศประเทศไทยสิบกว่าปีคือออนพบพ้อหลายๆอย่างหลายๆสิ่งที่เฮ็ดให้ออนแบบ เปลี่ยนความคิดเนาะระหว่างที่อยู่ไทยกับอยู่ลาวอย่างเช่นนะทุกคน อย่างเช่นคือออนอยู่นี่เนาะออนอยู่ปัจจุบันนี้คือแบบเวลาออนซื้อผักซื้อหั้นซื้อนี่เนาะบางครั้งมันก็อ่ะลดให้ซื้อปลาบางครั้งมันก็ลดให้เออบางครั้งก็ประมาณสี่สิบเก้าบาทมันก็เอาสี่สิบห้าบาทหรือสี่สิบบาทหรือเวลาซื้อผักเนาะแบบโอ้เพิ่นสิปิดร้านแล้วหรือบางครั้งแบบย้านเราบ่อิ่มหั้นนะเพิ่นก็มีแต่แถมให้นะทุกคนนี่แหละคือสิ่งที่อ่าคนไทยเขาปฏิบัติต่อคนลาวเนาะคือแบบอย่างเช่นนะทุกคนออนเห็นแบบวิดีโอหนึ่งเนาะคือออนก็ต้องขออนุญาตคลิปวิดีโอนี้เด้อคือแบบอ่าชื่อช่องบ่าวนา channel เนาะเดี๋ยวออนก็จะขึ้นให้เบิ่งนะทุกคนฝากไปติดตามเพิ่นแหน่เด้อจ้ะเพิ่นเว้าดีดีเว้าม่วนๆเพิ่นบอกว่าเพิ่นประทับใจในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งของไทยเพราะว่าเพิ่นปฏิบัติต่อเราต่อแรงงานต่างด้าวยิ่งกว่าเป็นประเทศอื่นคือเพิ่นบ่ได้คิดว่าเราเป็นแค่แรงงานต่างด้าวเพิ่นคืออยากให้เห็นอยากปฏิบัติตามคือช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะทุกคนเดี๋ยวไปรับชมคลิปกันเลยจ้าทุกคนฝากไปกดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นแหน่เด้อจ้าเพราะว่าเพิ่นก็อ่าแบบเว้าแล้วก็ดีเนาะในสิ่งที่อันนี้แล้วก็มันก็ตรงกับที่ออนเว้านะไปรับชมกันเลยจ้า
มีคนจ่ายค่าโรงพยาบาลให้นะคะ เมียหัวหน้าก็เลยแบบว่า แปลกไผจ่ายให้คิดว่า คนไผคือบ่จักไผนะเฮาเป็นแค่ต่างดาวสองคนมาโรงพยาบาล มีคนจ่ายค่าโรงพยาบาลแล้วนะคะ สบายดีบ้านตลอดเนาะไปโรงพยาบาลนี่ตลอดเนาะแบบว่าสิเจ็บสิปวดสิไข้หยังก็สร้างเนาะเพราะว่าบ่น่านี่เป็นพ่อมือใหม่เมียบ่น่ากับแม่มือใหม่เนาะ เวลาลูกบ่สบายนิดนึงเนาะเฮาก็บ่จักสิเฮ็ดนะพี่น้องเฮาก็ต้องพาลูกไปโรงพยาบาลเนาะดีแต่ว่าบ่น่ามีแบบว่ามีมีเฒ่าแก่ดีเนาะมีเจดีเนาะเพิ่นก็สิมาแนะนำบอกสอนทุกอย่างเนาะ อ่าตอนไปฝากท้องเพิ่นก็พาไปซี้นะพี่น้อง จนกระทั่งทุกวันนี้ไปไปนั่นไปนี่เพิ่นก็ยังพาไปบางครั้งเนาะก็ถือว่าดีอย่างนึงเนาะ แต่ เฮาก็เชื่อใจเพิ่นตลอดก็บ่ได้เนาะบางครั้งเฮาก็ไป ไปกันสองคนนะผัวเมีย บ่ลูกทุกคนก็คือสิเข้าใจแหละเนาะ ในเรื่องสุดประทับใจนี่ก็เกิดขึ้น ตอนที่ท้องลูกมาหน้าท้องเสียเนาะเนาะ ขอประทานโทษขออภัยหลายๆเนาะสำหรับคนที่รับประทานอาหารอยู่ตอนนี้เนาะ บอกไว้ก่อนเนาะก่อนหน้านี้หั้นนะตอนตอนที่อยู่อ่าตอนที่ลูกมาหน้าคลอดแล้วนะ ก็คือแบบว่าถ้าเป็นนู่นเป็นนี่เนาะแบบว่า ว่าลูกมาหน้าตัวเรื่องสินะก็สิไปอบแบบว่าบางทีก็กินนมบ่ได้สินะก็ ไปตัดแบบว่าพังผืดในปากก็สินะแล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างเนาะไปแต่โรงพยาบาลนี่เนาะเฮาก็ไปเสียนั่นเสียนี่เนาะซึ่งว่าเงินค้ำเฮาก็บ่ค่อยมีตอนนั้นเนาะเพราะว่าหยังเพราะว่า เมียบ่น่าบ่เฮ็ดงานเนาะขอลูกมาก็บ่เฮ็ดงานเนาะบ่น่าก็ต้องเป็นคนเฮ็ดงานแล้วก็ เอาเงินนี่มาซื้อนมซื้อนู่นซื้อนี่ แล้วซื้ออยู่ซื้อกินนะสามแม่ลูกเนาะสามพ่อแม่ลูกอยู่นำกัน แล้วบัดนี้ การที่ว่าไปโรงพยาบาลนี่ถ้าเฮาบ่จำเป็นเฮาก็บ่อยากไปแหละพี่น้องเพราะว่าเฮาบ่มีเงิน มีครั้งหนึ่งเนาะเวลาเฮาไปโรงพยาบาล ลูกท้องเสียแห้งอะไรพี่น้อง มื้อนั้นถ่ายประมาณยี่สิบกว่ารอบ ความจริงเนาะมันเนาะยี่สิบกว่ารอบก็เลยตัดสินใจดึกๆดื่นๆเนาะประมาณ <coughs> กับเที่ยงคืน ไปไปกับเมียเนาะดึกๆดื่นๆและเมียก็อุ้มลูกน้อยและอุ้ม บางทีก็คอยอุ้มเนาะ บ่น่าเอ่อลูกบ่น่าตอนลูกบ่น่าประมาณ ปีกว่าๆอ่ะปีกว่าๆหลังจากที่คลอดมาปีกว่าๆเนาะ กำลังพอแบบยังต่อแตะได้แบบ นั่นได้นะ บ่น่าก็อุ้มลูกบ่น่าและอุ้มบางทีก็เมียบ่น่าอุ้มเนาะ ไปขึ้นรถไปโรงพยาบาลตัวนี้เนาะอ่าแห่งนี้เนาะ ไปหมอปุ๊บหมอก็หลังจากที่นู่นนี่นั่นหมอตรวจแล้วหมอก็บอกว่าให้นอนโรงพยาบาล เพราะเด็กขาดแบบว่าถาดอิหยังวะเกิดอิหยัง ขาดน้ำลายเห็นนะพี่น้อง เพราะว่ามีทั้งหากทั้งอ้วกไปหาหมอก็ยังแบบ แบบ <coughs> ทายนะพี่น้องทายแล้วก็อ้วกให้หมอเห็นเลยนะพี่น้อง ลูกบ่น่าก็บ่มีแห้งเนาะเดี๋ยวบ่น่าขึ้นลูกไปเบิ่งถ้าบ่น่าขึ้นได้เนาะลูกไปเบิ่งแต่บ่น่าอุ้มลูก คอจนแบบว่าตาเตอร์นี่แบบว่าลอยนะบางงานชาตาลอยอะไรแบบบ่น่าตกใจแห้งเนาะประมาณแบบจนสิไห้แล้วลูกน้ำตาลูกผู้ชายจนสิไหลเนาะแล้วก็เมียบ่น่าก็จนไห้อยู่แล้วสิว่าก็ได้ แต่เขาเสียใจได้เนาะเห็นเนาะเฮาแบบว่า ได้แต่ ที่ก้มทศมาก็คือไปโรงพยาบาล เฮากับ แลนนู่นนี่นั่นเนาะ หมอก็ว่าเอานอนโรงพยาบาลแล้วกันเนาะเพราะว่าอาการหนัก ไปปุ๊บเพิ่นก็ใส่น้ำเกลือเนาะนอนโรงพยาบาลใส่น้ำเกลือ ประมาณ สามสี่ถุงหมดแหละเป็นน้ำเกลือถุงใหญ่ๆเลยพี่น้องของผู้ใหญ่นะว่าน่าไปเห็นแล้วว่า <coughs> พ่อ ก็เขาใส่น้ำเกลือตลอดเนาะใส่ใส่ก็เลยแบบทาย แต่ว่า อ่า หมอพยาบาลนะพี่น้อง ก็เขามาถามตลอดเลย ถามเป็นยังไงบ้างลิงกับดอกกับเด็กนะเป็นโรงพยาบาลเด็กแล้วกันเนาะ <coughs> เป็นตึกเด็กแล้วกัน เราก็รู้สึกว่าเออเขาแบบมีความใส่ใจเขาแห้งอะไรเนาะพี่น้องแบบว่า เป็นยังไงบ้างนู่นนี่นั่นแบบเด็กแล้วก็ลิงกับเด็กน้อยลิงกับลูกวนานะ <coughs> ซึ่งวนาบอกได้ว่าวนาเป็นต่างดาวเอาไงซะ เมียวนาก็เป็นต่างดาวเนาะ แต่เขาก็แบบบ่ได้แบบ แบบคิดต่างอะนะเอาไงซะ ก็กลินนู่นนี่นั่นเนาะรักษาจนหลายวันเนาะเกือบอาทิตย์เนาะลูกวนาอยู่โรงพยาบาลเนาะ ปรึกษากับเมียแล้วบัดนี้ว่า เขาสิเอาเงินในไสไปเสียค่าโรงพยาบาล <coughs> ปรึกษากับสองผัวเมีย คือสิแพงเนี่ยเพราะว่า เพราะว่าโรงพยาบาลกับโรงพยาบาลใหญ่นะ เพราะว่าเอาง่ายซะโรงพยาบาล <coughs> ต่อไปกับบ่น่าไปบ่เป็น <coughs> ไปเป็นเพราะว่าเฒ่าแก่เฒ่าแก่บ่น่าเคยพาไปแต่โรงพยาบาลนี่เนาะ บ่น่าก็สิไปแต่โรงพยาบาลนี่เนาะ น่าปรึกษาสิเฮ็ดจังได๋บัดนี้ แบบว่าเงินเราบ่ค่อยมีอะนะก็ว่ามัน มันหลายเกินไปอะ ก็หลักพันอยู่แล้วแหละก็จักพันนี่แหละ เออ เมียบ่น่าก็เลยว่าบ่เป็นหยังเฮ้ยเฮาแบบอยากเบิกเบิกเฒ่าแก่เฮาก็บ่กล้าเบิกเนาะพี่น้องเพราะว่าหยังเพิ่นช่วยเหลือเฮามาหลายสิ่งหลายอย่างเฮาก็เกรงใจเนาะ จนมีมีมื้อหนึ่งก็คือแบบว่า เพิ่นให้ออกจากโรงพยาบาลแล้วเนาะ ออกจากโรงพยาบาลได้เลยนะคะนู่นนี่นั่นเนาะแบบลูกบ่น่าก็แข็งแรงขึ้นแล้วเนาะแบบว่าถ่ายก็น้อยลงนะเพิ่นก็ว่าให้ไปพักอยู่บ้านถ้ามีอาการหยังก็ค่อยมาใหม่เนาะ มีจดหมายเข้ามานะพี่น้องเนาะ มีจดหมายน้อยๆเนาะ กับพยาบาลเดินเข้ามา บ่น่าบอกเลยว่าตอนนั้นน่ะ บ่น่าแค่ว่ากับเมียบ่น่าสองคนเนาะซึ่ง ซึ่งบ่มีไผเด้เวลาเวลาปรึกษากันนี่สิบ่มีไผได้ยินเนาะ ที่มีจดหมายน้อยๆอันนึงแล้วก็ พยาบาลเข้ามา ตอน เขามาแล้วบอกว่า มีคนจ่ายค่าโรงพยาบาลให้นะคะ เมียหัวหน้าก็เลยแบบว่า แปลก ไผจ่ายให้คิดว่าคนไผคือบ่จักไผนะเฮาเป็นแค่ต่างดาวสองคนมาโรงพยาบาล มีคนจ่ายค่าโรงพยาบาลแล้วนะคะ บ่าวนาก็เลยบอกว่าตอนนั้นบ่าวนาบ่าวนาบ่ได้อยู่บ่ได้อยู่แล้วตอนที่ว่าแต่เมียบ่าวนามาเล่าให้ฟัง ตอนที่ว่าเขาให้เช็คบิลออกบ่าวนาไปบ่ทันเนาะบ่าวนาเฮ็ดงานรีบเฮ็ดงานนะ พอเขาให้ออกจากโรงพยาบาลเนาะเขาให้เคลียร์บิลเคลียร์หยังนะ เมียบ่าวนาว่ามีคนจ่ายค่าโรงพยาบาลนะคะ พอดีบ่าวนา ก็เลยโทรไปบอกเมียบ่าวนาว่าให้ไปถามในเคาน์เตอร์ว่าไผจ่ายให้ เขาแบบชื่อคนผิดหรือบ่สินะพี่น้อง หรือจังใดนะ ก็ว่านี่แหละค่ะห้องนี้แหละค่ะเด็กคนนี้แหละค่ะ บ่าวนาก็เลย ไผวะ ใบเพิ่นก็เอาใบ แบบใบน้อยๆจดหมายน้อยๆนะพี่น้องเอามาให้ปึ๊บเลยเขียนชื่อคนที่ช่วยเหลือให้ บ่าวนาก็ไป search เบิ่งใน Google บ่าวนาซึ้งแฮงเลยเนาะ เป็นท่านหมอคนหนึ่งเนาะหมอเด็กคนหนึ่งเนาะ แต่ว่าเพิ่นมีเมตตาแบบ ขนาดบ่าวนาเราบ่าวนารู้สึกซึ้งแฮงเลยแบบความประทับใจของบ่าวนาแหละบ่าวนาคือว่า อย่างน้อยเนาะในชีวิตบ่าวนายังไปเจอคนที่มีน้ำใจและคนดีนะพี่น้อง บ่าวนาไป search เห็นบ่าวนาเห็นเพิ่นเลยแหละคนคนที่อันนี้ช่วยเหลือนี่ เพิ่นบอกว่าพี่ อ่าบ่เห็นเพิ่นนะพี่น้องแบบว่าเพิ่นเป็นหมอใหญ่เลยเป็นอาจารย์หมอนี่แหละ พอดีว่า ขอฝากขอบคุณท่านด้วยนะครับจังซี่นะ เพราะเฮาบ่เห็นเพิ่นเนาะเฮาก็แต่เฮาเห็นหน้าเพิ่นใน Google นะ เฮาเห็นหน้าเพิ่นแล้วเออคนนี้เนาะบ่นาก็ยังเคยโพสต์ลงไปใน Facebook บ่นาเนาะว่าขอบคุณในทันทีนะ บ่นาก็คือว่ามา สุดประทับใจแฮงอะไรเนาะ และเรื่องราวก็ผ่านมา เป็นปีพู้นแหละไปโรงพยาบาลอีกเนาะโรงพยาบาลเดิมนี่แหละ ไปแล้วก็ พาลูกบ่นาไปตอนนั้นลูกบ่นาแบบเป็น ไอเป็นหยังนี่แหละบ่นาไปเห็นเพิ่นบัดนี้เนาะแต่บ่นาบ่กล้าเนาะ แบบบ่นาบ่แน่ใจนะแต่ว่าบ่นามั่นใจว่าเป็นเพิ่นเนาะ แต่บ่นาใจบ่นาบ่กล้านะบ่นาก็ บ่นาได้ยินเพิ่นเพิ่นเว้ากับแบบว่ากับหมอๆทั้งหลายหรือว่าเป็นแบบพยาบาลหยังทั้งหลายนะเพิ่นเว้าคำนี้ออกมาพี่น้องเนาะว่า เขาถามถามถามบ่นากับเมียบ่นาเนาะว่า เป็นอะไรมาน้องเป็นอะไรมาสินะบ่นาก็เมียบ่นาก็เว้าอธิบายว่าเป็นนั่นเป็นนี่นะ เป็นคน ลาวใช่ไหมเป็นคนต่างด้าวใช่ไหม อ่า บ่นาก็ครับ อยู่ไกลไหมเนี่ยมาเนี่ยบ่นาก็ว่าอ๋อก็ไกลอยู่ครับอ่าทำไมไม่ไปแถวโรงพยาบาลใกล้ๆอ่ะบ่นาก็ว่าเคยมาแต่โรงพยาบาลนี้โรงพยาบาลอื่นยังไม่เคยไปครับแบบชินเคยกับโรงพยาบาลนี้นะ อ๋อว่า ว่าดูแลเขาดีๆนะเพิ่นว่าได้ถึงเขาเป็นต่างด้าวอ่ะเขาก็คนเหมือนเรานะ แต่ว่า ทำให้สุดความสามารถเหมือนกับทำให้คนอื่นบ่นาฟังเลยแบบมีมุ่นคลั่งแบบบ่นารู้สึกว่า เจอแบบคนแบบ มีคนดีอะนะอย่างน้อยบ่นายังเจอมีคนดีคนหนึ่งอะนะเอาไงซะ บ่นาบ่ฮู้ดอกว่าเพิ่นสิเป็นหยังก็อยู่ไสไสบ่นาบ่จักนะแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดตอนนั้นบ่นารู้สึกว่าประทับใจแฮงเพิ่นบอกตอน ว่า อ่า แบบ เพิ่นว่าดูแลเขาดีๆนะรู้ไหมว่าเขาจะมาเขาได้วันละสามร้อยเขาพาลูกเข้ามาโรงพยาบาลนี่ก็หมดไปแล้ว ฉะนั้นต้องทำให้สุดความสามารถ ว่าแบบเพิ่นเป็นระดับหนึ่งอะนะไงเพิ่นเป็นแบบคือสิเป็นอาจารย์หมอจังแหละ บ่น่าฟังแล้วบ่น่ารู้สึกว่า เออแบบ แบบบ่น่า รู้สึกประทับใจแฮงเลยนะพี่น้องเอ้ยแบบว่า บ่น่าแบบเว้าทุกวันนี้บ่น่ายังรู้สึกซึ้งแล้วบ่น่ายังจำได้คำที่เพิ่นพูดคำที่เพิ่นเว้าแล้วก็ นะเพิ่นเนาะบ่น่ายังจำได้เนาะแต่บ่น่าอันนั้นเนาะ บ่น่าบ่กล้าสิว่าขอบคุณหรือยังตอนที่ว่า อันนั้นนะตอนครั้งแรกบ่น่าแบบตกใจนะบ่น่าแบบตื่นตันเกินไปนะพี่น้องจนแบบว่าแค่ยิ้มๆครับครับแล้วก็ขอบคุณครับแบบว่าในเชิงแบบธรรมดานะขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ เฮาก็ยิ้มๆเพิ่นก็ยิ้มๆเนาะแล้วเพิ่นก็ย่างออกไปเนาะบ่น่าเห็นแล้วบ่น่าก็บอกกับเมียบ่น่าว่าคนนี้แหละที่เสียค่าโรงพยาบาลให้ลูกเฮาฮะ แต่หันมาเนาะบ่น่ารู้สึกว่าบ่น่าประทับใจกับโรงพยาบาลนี่เนาะ